เนี่ยตัวแรกโอ้ยตัวที่สองครับ อันตัวเดิมของลูกค้า ลองสตาร์ทนะครับ เนี่ยลองสตาร์ทอันนี้ของลูกค้านะครับ สตาร์ทเรื่องของลูกค้าก่อน สตาร์ทติดนะครับ นะอันนี้ตัวที่เราทำให้ใหม่นะครับ นี่ตัวที่เราทำให้ลูกค้า โอเคตัดติดนะครับ เราจะลองกดรีโมทนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกโอเคจบครับรีโวทำกุญแจรีโมท เพิ่มครับ